สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วสำหรับช่อง Naymac Truckontour นะครับเนาะ จบภารกิจแล้ว ส่งน้ำมันเบนซิน 91 ครับ สางปตทเมืองปากซัน แขวงบริคำไซ สปป.ลาวนะครับ บัดนี้กำลังเดินทางกลับ แล่นนำก้นเพิ่นอยู่ แล่นนำก้นรถลาวเนาะ ป้ายทะเบียนกำแพงนคร โอเคครับ เดี๋ยวขอกลับกล้องจักบาดกัน เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศสองข้างทางให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ แล่นนำก้นพี่เพิ่น <laughs> ไปใส่น้ำมันไสเนาะ หรือรถหนักบ่ เพราะมันรถหนักอยู่เด้นี่ ครับ บรรยากาศเฮือนซานบ้านซ่องเพิ่นครับ วิวภูเขาข้างทางนะครับเนาะ ครับ หนทางก็พอไปพอมานะครับเนาะ หนทาง ปักกิ่ง จอดพักผ่อนเซามีแฮง <laughs> ฝั่งทางซ้ายครับ ฝั่งทางซ้ายก็สิ แล้วเรานี่อาจสิแล่นเลาะแม่น้ำโขง บ่ละนี่ โอเคครับ เดี๋ยว บรรยากาศร้านขายของกินข้างทางนะครับเนาะ ช่วงนี้ทางก็อาจสิดีแหน่จักหน่อยนะครับ ทางดี แล่นง่ายสบาย โอ้ เขตโรงเรียน โอ้ เขตบ้าน Village Zone Village Zone 50 ความเร็วห้ามเกิน 50 ครับ ระหว่างทางก็สิแล่นผ่านหมู่บ้านไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ โอ้ เอายางพาราไปขายทางใดเนาะลูกพี่ ตัวนี้ก็น่าสิเป็น เอ้ย ตัวนี้เป็นแม่น้ำโขง ทางซ้ายมือผมนี่ บ่เห็น เฮือนเพิ่นบังเบิด โอ้ย นะครับ นี่ละ บาดทางบ่ดี เพิ่นก็เป็นแนวนี้ล่ะ โอ้ยเนาะ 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 จอดซื้อแนวกิน อยู่นี่ก็บ้านไฮบ่ เออ บ้านไฮ จักเมืองหยังดอก โอ้ย หาทางมือเลย หารถตกหลุม กินข้าวได้บ่ ข้าวเช้า ข้าวเช้า ข้าวสวย โฮมไปเลย โอ้ยเนาะ ไปพี่น้อง เดินทางต่อบัดนี้ สิช้าค่ำทาง ฮอดแล้วครับ ลานจอดสระบุรี มาฮอดปุ๊บ ฝนตกปั๊บ โอ้ยเนาะว่า ฟ้าฮ้องบุบบั่มบุบบั่มอยู่บัดนะ แต่ฮอดหว่างเที่ยงกว่าๆ เกือบบ่ายโมงแล้วครับ โอเคครับ จบทริปเที่ยวนี้ กลับถึงฐานที่มั่นแล้ว รอบนี้ เอาไว้พ้อกันรอบหน้าครับ เดี๋ยวสิเอามาเนาะ มีหยังดีๆ เดี๋ยวสิมานำเสนอใหม่